อุ้ยนี่สุ่มอะไรเนี่ยฉันไม่สุ่ม คุณต้องสุ่มไม่งั้นคุณ ถ้าคุณไม่สุ่มเดี๋ยว ต้นสุ่ม ก็ได้เป็นสุ่มทำไมก็ไม่รู้ ไหนดูซิ ฉันได้ Robux Infinity เหรอเนี่ย ฉันดีจัง แต่ว่าฉัน เข้ากลุ่มคนอื่นดีกว่า นี่สวัสดีเพื่อนๆ อยากเข้ากลุ่มกันแต่ว่าไม่มีกลุ่มนี่ทุกคนอะไรหรอ ฉันขอไปเดินเล่นก่อนได้ไหม ได้ หุยนี่คือใคร อ้าวอะไรหรอ คุณมาทำอะไรหรอ พอดีฉันมาหากลุ่มอ่ะ เธอเข้ากลุ่มฉันไหม ได้สิ เข้ามาเร็ว นี่ทุกคน อะไรหรอ ฉันขอเชิญคนเข้ามาได้ไหม ได้สิ ก็ได้ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงบอกให้รอลุ้นไม่ได้หรอ เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะ ฉันไม่อยากบอกนี่นานายรอดูก็ไม่เป็นหรอ โอเค ก็ได้ แต่ เดี๋ยว อ้าว นี่มันผู้หญิงนี่นะ มาแนะนำตัวกันเถอะ สวัสดีฉันชื่อว่าแคนดี้ สวัสดีนะเรา สวัสดีเราชื่อแคนดี้ อายุ21สวัสดี ฉัน ชื่อว่าโซ ฉันชื่อว่าทราย อายุ22สวัสดีนะ สวัสดี กู ชื่อ กูชื่อ กู ชื่อว่า กูชื่ออะ โอ้ ฉัน ชื่อว่าคุณปีฉันชื่อ ปี อายุ19โถนี่เธอเป็นเด็กอยู่เหรอเนี่ย ทำไมอายุน้อยจัง สวัสดีฉันชื่อว่าขนม อายุ20ใครฟังจะรู้เรื่องไหม ฟังรู้เรื่องสิ อายุฉันลืมหมด อายุ23อายุเยอะจัง ฉันวันเกิดฉันเร็วมาสิฉันเกิด20 มกรา เฮ้ย แต่ว่าฉันมาถาม Robux หน่อยสิแล้วก็สีเนื้อคู่อ่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้สุ่มสีเนื้อคู่เลยไม่ใช่หรอ เออก็ใช่นี่ ใช่เดี๋ยวเราไปสุ่มก่อน แล้วกันฉันสุ่มก่อน ตื้อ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  ว้าวเฮ้ยเดี๋ยวว่าอะไรสอนอันน่ะฉันได้สีชมพูสอนอันน่ะมันคืออะไรอ่ะ แต่ว่าฉันก็มีเฟซสอนคนฉันเข้ากลุ่มนี่ทุกคนมาเปิด บอร์ดกันนะมาบอร์ดสีเนื้อคู่ก่อนโอเค ฉันได้สีชมพูสอนอัน ฉันก็ได้สีชมพู ฉันก็ได้สีชมพู ฉันก็ใช่ฉันได้สี เฮ้ยใส่ฉันก็ชื่อเขา ฉันก็ได้สีชมพู กินเหรอ กินสิใครบอกว่าจะไม่กินกัน ก็ได้ ฉันได้สีชมพูสอง ฮะแต่ว่าฉันได้สี ส่วนฉันได้สีเขียวฉันได้สีฟ้า ก็ได้สีฟ้าฮะ เฮ้ยแต่ว่า ขนมเขาโกหก พวกเรา เขาโกหกตอนไหน ก็เขาโกหกนี่นะ ฉันไม่ได้โกหก มาบอก Robux ก่อนเดี๋ยวค่อยมาโกหกอะไรกันโอเคฉันมี Robux infinity ฉันได้ infinity ฉันได้100 ล้านบาท ฉันได้9 ล้าน ส่วนฉันได้100,000นี่ทุกคนคนที่ได้ infinity เขาหลอกเรา กินเปล่า ฉันได้กิน แต่ว่าเมื่อ ก็มีการเปิดสีกันด้วยนะเปิดความจริง เฮ้ยฉันทำยังไงดีอ่ะ แล้วเขาก็เปิดเป็นรูปคนนี้ด้วย แต่ว่าฉันได้สีเขียว ไม่ใช่หรอไม่มีเนื้อ คู่นี่ ทำยังไงดีโอ้โหฉันคิดแผนนี้ออกแล้ว นี่ทุกคนเราไปเล่นเกมกันเถอะโอเคจะเล่นเกมอะไร เล่นเกม obby ได้เล่นกัน4 คน อะไร ป้าจะมีกัน5 คนจ้ะ อะไรฉันนาย ขนมจะเล่น แล้วทำไมจบแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ พัดสอดค่ะ